มาบ่ค่อยที่ตายสอดแก่ง
สวัสดีค่ะ กำลังมา
คอยรับก่อน สองขึ้นเหรอ
ตอนนี้รอขึ้นเวทีนะคะกลุ่มเปิดกลุ่มเปิด
ยังมือเว้นคือกันนะเจ้าว่า
แต่งหน้าเร็วๆค่ะพี่น้อง
ดูหน้าวันนี้
นั่งดูโทรศัพท์อยู่ในกวนล่ะ
จากช่างช่างไหน
อ้ายกวนโอ้ยไหวเลย
จากเอ่อ
จักรพงศ์เมคอัพ
พระเอกหนุ่มมงลง จากกระพงค่ะ สีเหลืองพี่
จนลูกว่าพ่อ
จักรพงศ์
เฟิร์ส
ยังมานอนหนาห้องอยู่ติ
จักรพงศ์เมคอัพ
จากกระพงเมคอัพค่ะ
ออกมานอนทางนอกลูกก็ได้ยินคือเก่า
อ่า อันนั้นมากอิหยังก็
มากกี้ห้องเสื้อ
ฤดีมาก
ห้องเสื้อฤดีมาศ
บ่เป็นชื่อนั่นติ
เฟิร์สคือว่าปล่อยบานทั้งหนาเลยเฟิร์ส
บ่แม่นเมคอัพ บ่แม่นเมคอัพมัน
อัน
แต่งกับฤดีมาศฟาดแน่นอน
reference บ่มีแหม
เห็นบ่
พี่มาร์คบอมากค่ะมึง
รองเท้าก็ถอยไว้แล้วนะ
ก็เลยพี่เฟิร์สก็เลยมาค่ะ
อันร้านเก่าน่ะเขากระเทียมอยู่ละ
ช่างเฟิร์ส
ผู้ที่ไปขาดทั้งห้างน่ะเขาไปซื้อมาอีกแล้วเขาแถมอีกแล้ว
แต่งหน้าทำผมบายช่างเฟิร์ส
อ่า
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เพราะปกติพี่เฟิร์สเป็นคนเฮ็ดผมค่ะ
สร้างลายครับ
อันพี่น้องร้านรองเท้าเขากระดังขึ้นมาเลยหลังจากคลิปนั้นออกไป
หืม
ร้านรองเท้า คือคนตามหา
อ่า
เขาเจ้ากระเทียมอีกแล้ว
มีคนอันถามใส่รองเท้าล่ะมาใส่สามสิบเก้าเด้อค่ะ มีผู้สิซื้อรองเท้าส้นสูงให้หลายค่ะ
เพิ่นเรียกตวน
ขอบคุณนะคะ
เพิ่นเล็กตนไปขาดจังหัน
โอ้ยมันไปขาดไหมคะมันสงสัยมันหิวค่ะมื้อนั้น ซื้อมาบ่ทันได้เคยใส่จักเที่ยไหมค่ะมัน เงือกขึ้นเลยไหมคะเอาตกใจแต่ว่ามันงามงามค่ะ
อย่าหันใจแห้งเด้อแม่นใส่ได้สองเส้นหนึ่งเด้อน่ะเกีย
ติ
ด้นด้นบ่
พอดีเด้อเราบ่ได้แน่น
เอากระหุ่น
โอ้นั่นพี่เฟิร์สเทศหรอวะข้างหลังลูกสิบ
พี่อุ้มนี่แหละ โอ้สิบเลยพี่เฟิร์ส
อืม อืม
มามาที่แรกมันหลวมหลายข่อยก็เลยกะว่ามันยีซ้ำนี่ซ้ำนี่มันข่อยมีจักมันก็บ่ยากเลยย่ายอยากได้อยู่ ยายนาเด้ ฮะ
อันนี้คน
ป้าพ่อไปหน้าร้าน
คนละสไตล์กับพี่มาร์ค
เห็นเรากับใครตัวเราอยู่กับใครเออเพิ่นยากยาก
ใครชอบหน้านี้ติดต่อได้ที่ช่าง
เอิ้นหาบ่ได้ก็
จักรพงศ์
สีเหลือง ภาษาอังกฤษนะคะ
ข่อยสิไปป้อนข่อยเอิ้นหา
บ้านเดียวกัน
ซื้อเฟซ
บ่ได้ก็
นะบ้านคอนสาย
เพิ่นก็เรียกหลายเพิ่น บ่เขาหัวเพิ่นหัวจะส่งมา
เอาเอามันมีสองอันติสีชมพู
อันนั้นอันที่หนูตัดนั่นมันที่เป็นอันแขนบ่โอ้ยอย่าง
วันนี้ขอบคุณนะคะชุดสวยๆจากพี่อุ้ม ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ตัดมาให้เป็นสีม่วงกับสีชมพูนะคะมื้อนี้ใส่สีชมพูก่อน ในเพจหมอลำเสียงวิหคนะคะ กลุ่มเปิด
จอยไหลจอยโจ นี่จะไม่เยตาม
ตามมาเลยค่ะพี่น้อง
วันนี้เราจะใส่มงอะไร มงอันไม้หรือว่าอันที่เป็นเครื่อง
อันไม่อยากอันอันไม่ยังแม่
เดี๋ยวให้พี่เซลกับตัวก่อน
เอาอันไม้งวดนั่นเด้คือหัวตะเลใส่เดียวแล้วก็ไปออกงาน
อ๋อ
แล้วก็มีอันมงที่เขาใส่ประจำมันเครื่องหัวแต่ว่าแบบเป็นที่แบบแถวน่ะที่มันมีที่คล้ายๆรูปหัวใจมันแนวเดียวแต่อันไม้เนี่ยไม่ได้เก็บเต็มเลยที่มี
ป้าพี่เฟิร์สแตงก็บอกคือขี่มาเหมือน
มีกำไร
อีหลีก็คือขี่
มีกำไรแขน
ไป
แสงตุ๊กตาน่ารักมาก
เอาครับ
ไปเลยไหม
ล่างเบิ้งทางสองก็ได้ครับ
อะไร
อาจจะเปิดเห็นผมว่างามก็ได้ไหม
แต่ว่าผมอ่ะ
คุณนอกไปลงโหลด แม่แต่งหน้ายัง หวาน ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะ
เอาคือไม่เห็น มึงไปยะ
หนึ่งสองสาม